สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็จะมาตามปู่สารคามค่ะก็บ่ได้ไปที่วัดเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็มาสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กันค่ะ งวดที่แล้วนี่เพิ่นก็ให้หลุดเนาะค่ะมาที่นี่เฮาก็มาตามต่อวันที่ 1 กรกฎาคมค่ะ ว่าเพิ่นจะให้เข้าหรือบ่ค่ะ ว่างวดที่แล้วก็ไปตามเพิ่นถึงที่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ติดภารกิจค่ะ ก็เลยบ่ได้ไปค่ะ ก็เลยสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ต่อไปนี้ก็มาฟังการสัมภาษณ์ของปู่สารคามค่ะกำลังต่อสายถึงเพิ่นค่ะพี่น้อง มาฟังไปนำกันเลยค่ะ
ผมโทรจากกัน <laughs> บัดที่นี่ผมอยากไอ้สัมภาษณ์ปู่แหน่ปู่ได้บ่เพราะว่าอั่น
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปแหมปู่ <laughs> อัน บอกงวดนี้แหมปู่ อันอธิบายเลขให้ฟังแหน่ปู่ได้ตัวใดเนาะหมู่ผมสิอั่น บันทึกแล้วก็สิ ลงในยูทูบเบอร์แหมปู่ ครับให้ปู่ก็เว้าให้นำไปนำแหน่เด้อปู่
เออ เดี๋ยวก่อนเด้อ ญาติโยม
ครับ
ที่ของอัน ช่องของอัน
นี่นี่
นี่ Channel จ้ะ
นี่ channel เนาะนี่ channel เนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่วันที่1 1 1 กรกฎาคมเนาะ
ครับ
1 กรกฎาคมที่ออกวันพฤหัส
ครับ
หนึ่งเดี๋ยวเลย1 กรกฎาคมเลขออกวันพฤหัส
เลขออกวันพฤหัส
วิ่งครับ
วิ่ง เขียนไว้อะไรนี่วิ่งมี1 4 7
4 7
147
แล้วก็ ตัวรอง
ร่อง
รอง
มี358
3มี5
358
8
358 358ตัวนี้ แล้วก็เลขจับคู่สามตัว
จับคู่
3 จับคู่
877
877บ่ปู่
877
877 ยังอีกปู่บัดนี้
แล้วก็967
967
มีสองคู่
ครับ
บานี้ล่างล่าง
มีลาวนำบ่ปู่
ล่างล่างนะ
โอ้ล่างล่าง <laughs> เอาล่าง
ล่าง ล่าง 14
14
14
แล้วก็มี 19
19
แล้วก็ ล่างนี่อันนี้สูตรนี้จะได้อยู่ ปฏิทินนี้885ตัวนั้นอีก
85แม่นบ่ปู่
อันนี้สูตร บาทนี้
บนติปู่บัด
บาทนี้ตีหกนะ เอาซ้ำนี่นะนี่ล่างล่างนี่
ล่างมี14 19 85เนาะปู่
อันวันนี้ตีปกสลากมัน
โอ้ตีปกสลาก
ปก ตีปกฉลากเนาะ
เขียนว่าตีปกสลาก
ครับต
สลาก
ีปกฉลาก
ตัวสอนะ
ผู้ตีได้นี่คือ มันมีภูเขาสองลูกย้อนก็เลยตีเป็น266
2 6 6
แล้วก็14
1 4
แล้วก็12
1 2
มีตอนนั้นแหละ
ครับอันนี้คือตีปกฉลากเนาะปู่
มีตีปกสลากตอนนี้
ครับ
เลข เลขดับบน
ดับบน
ดับบน
ดับบน หลักหน่วย
ดับหน่วย
ดับบนศูนย์ หลักศูนย์หมด
ดับศูนย์
ดับศูนย์
ว่าหันว่าดับหนึ่งว่าดับว่าหันมันมาได้อยู่
<laughs>
แล้วก็เฮ็ดได้นี่เพราะว่าสิมานี่ละ
ครับ
หลายปีมาแล้ว ตัวนี้ดับศูนย์หลักหน่วยบน
ครับ
เลขที่ไม่มาด้วยกันก็คือ8,300
เล
ไม่มาด้วยกัน
ขไม่ มา ด้วย กัน 833เนาะ
เออ833ที่บ่มาเหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้เลขผู้วิเคราะห์ไหม ผู้วิเคราะห์อีกเนี่ย
เลขผู้วิเคราะห์บ่
วิเคราะห์ตัว174นี่นะวิ่งนี่นะตัววิ่ง
ตัววิ่ง
นี่คือ
ครับ
โอ้
174 FC ที่ไปวิ่งเอาก็ได้วิ่ง 1ก็ได้วิ่ง4วิ่ง7นี่กูเลยมาตีว่า17มันออกไปแล้ว
จะเอามาจับคู่
ครับ
มานี่กูได้ตีว่า เลขถ้ามันมานี่มาวิเคราะห์นี่ ล่างนี่หนักๆเลย14
คืออัน
ว่าเน้นบ่ให้ว่าเน้นบ่ให้ว่าอย่างนี้บ่ให้ว่าให้ว่าหนักๆบ่ให้ว่าออกมาเน้นออกมา
ครับ ครับหนักๆเนาะ
หนักๆ 14
ครับ ครับหนักๆ
ล่างก็ว่าต้องครับ
อืม
ตอนนี้ ตัวบนนี่บัด
สองตัวบนค่ะปู่
ตัวบนคือ74
74
บน74
เออ ตัวบนนี่เอาไว้74
ครับ
ล่าง4 บนนี่บนนี่74เออนี่ละ
ครับ ครับ
ตัวเดียวแม่นบ่ปู่
เออตัวเดียวเลย
ครับ
ตัวเดียวเลย โอ้งวดนี้บ่หลายตัวปู่
เนาะ
ให้มันเข้าเด้อเนาะปู่งวดนี้
แต่อย่าคัดหน่อยๆคืออย่าเอา หนักๆคือ14นี่คือปากกานี่มาปากกา14นี่
ครับ
14นี่คือว่าสิมาว่า
หนักๆเลยเนาะปู่ตัวนี้เนาะ ล่าง14นี่
สิมาทั้งบนทั้งล่างอยู่บ่ค่ะปู่ สี่
ก็เดี๋ยวก็สิบนอยู่ล่างตัวปูมานี่ไงผู้ที่พกสลากไหม
ปกสลากแม่นค่ะ
ผู้ที่พกสลากนี่หมายถึงว่าสลากนี่มันจะมีสะพาน
อืม
สะพานนี่มันจะมี
อืม
ไอ้หัวนี่เป็นหนึ่งเสานี่มีกี่เสา
เสาสี่เสา
มันมีหาเสาเนี่ยมันมีสี่เสา
หัว
ครับ
ธรรมดามันต้องมีหาเสาเนี่ยจะเอามันมีกี่เสาหนึ่ง
อืม
เสาสี่เสา
อืมเสาสี่เสาเนาะปู่
เสาสี่เสาอ้าวก็เป็นหนึ่งน้ำก็เป็นหนึ่ง
ครับ
สี่สี่หนึ่งนี่ก็ต้องไปก็ต้องรับเลยหนึ่งหนึ่งสี่ได้เหรอเดี๋ยวได้คือว่า
อืม
สำนักใดก็บ่ให้ได้14
อืม
ที่ปูนี่ให้สำนักเดียวเลย
ครับมีสำนักปู่นี่ล่ะ สำนักปู่สารคามนี่ล่ะให้ตัวเดียวเลยคือ 14นี่ครับ
ตัวเดียว 14
โอ้
หนักๆเลยเนาะปู่
หนักๆว่าถ้าเงินเนี่ยว่าถ้าเงินมันติดกัน
ครับ
มันสิ
กฎหมายเขา
ผิดกฎหมาย อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
<laughs>
เป็นแนวทางแต่ว่าผู้นี่ก็ ปีบานี้ผู้มาฝัน
เออ
ความฝันปู่
บานี้มาฝันนี่ เห็นผู้ชายสองคน ผู้ชายสองคนนอนเงียบกันจ้องอยู่
เออ
ว่าที่เขาคุยกันว่า ขันเขาคุยกันว่าขันเลขกัน66ลงล่างนี่14เขาสิไปไว้ไสบ่ไว้ลงล่างน้ำสิว่าซั่น เอาว่า
66
66เนี่ยเขาว่า66
ค่ะ
66ลงล่างว่าซั่น
จะได้เพิ่ม66เข้าไปอีกบ่ปู่
ก็เพิ่ม66ก็ตี6แล้วตี6นี่ผู้เดียว ภูเขาสองแล้ววันนี้นั่นไปเห็นภูเขาอยู่ตั้งๆเนี่ย
โอ้ แม่นค่ะ
อืม
อยู่ข้างต้นไม้นี่อยู่ต้นไม้นี่ไปซุ่มเข้าไปบนอาคารเนี่ย ซุ่มเข้าไปบนอาคารนี่มันสิเป็น66เฮี้ยงกันอยู่ตั้งใบไม้ หรือสิเป็นบนวันนี้ล่ะผมว่าวันนี้ฝันว่าลงล่างนี่ล่ะ
<laughs>
<laughs> ก็ซื้อบนซื้อล่างโลดแล้วปู่
รถมัน บ่ได้กลับเนาะปู่
จ้ะ
เขามีนี่ล่ะลูกนี่ไงตัวบัวล่ะมันสิซุ่มเข้าไปมันสิเป็นเลข6เลข6เป็นใบไม้นะ
ค่ะ
เอาไว้ซื้อลอตเตอรี่แล้วปู่นี่ซื้อลอตเตอรี่เลย
เนาะ
ซื้อลอตเตอรี่เลยอัน66นี่
ตรงกับหลวงปู่นาคเนี่ย
ครับ
มันไปตรงกับหลวงปู่นาคคนเถอะ หลวงปู่นาคเราก็ปล่อย66กับ67เนี่ยหลวงปู่นาค
อืม ติ
8 6 7แต่เราแล้วก็66แค่นี้เราปล่อยสองหางเลยเนี่ย
อ๋อ อืมๆ
867เลขสามตัว
ทั้งคนทั้งส่วนก็อย่าว่าหาซื้อยากแล้วก็มาในทั้งกรุงเทพก็อย่าว่า66ยังหลายอยู่แต่ว่าขายใบละ140
ที่ปู่ให้นะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้66นี่ดังเนี่ย
อ๋อ66มาดังเนาะ ใบละ140แล้วลอตเตอรี่
เขาเจ้ามาขายก็บ่มี66แล้วเดะล่ะค่ะ
นั่นน่ะมันดังแล้วหลวงปู่นาคแล้ว
อืม
แต่ว่า66นี่อยู่ในประจำวันมีอยู่เนี่ย
<laughs> มีอยู่บ่ปู่
โอ้ยมีเหรอ
หนึ่ง
ประจำวันก็มี
อืม
มีก็
อืม โอ้ก็ได้ เด็ดๆจากปู่แล้วเด้อบาดนี้ FC เบิ่งเอาเด้อวิเคราะห์เอาเด้อ FC เอ้ย
ค่ะก็ฝากให้ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของปู่สารคามเนาะค่ะ พี่น้อง FC ทั้งหลาย ก็ได้แล้วค่ะเลขของปู่สารคามเลขก็บ่หลายค่ะพี่น้องก็แคปไปเลยเด้อค่ะ
สวดมนต์กับสร้างคนมาแล
<laughs>
ค่ะ งวดนี้ก็ต้องถูกละค่ะงวดนี้
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
ก็ฝากพี่น้อง FC กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เจริญพรเด้อโชคไป
ครับผม ครับ โอ้จั่งใดก็
ค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อปู่
เออเอาเจริญพรเจริญพรเด้อ
อืม ครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่น้อง ปู่เพิ่นก็วางสายไปแล้วเนาะค่ะ พี่น้องก็แคปหน้าจอเอาไว้ นี่ก็เป็นแนวทางจากปู่สารคามค่ะ พี่น้องก็นำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆหมดหนี้หมดสินค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ